สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะก็ จะมาพบกับ Minecraft นะคะ เราจะมาเล่นภาคเอาชีวิตรอดกันนะ ก็ จะมาเล่นเป็น PA แรกนะคะ แล้วก็คลิปแรกด้วย ก็จะมา เล่นเป็นของ หมู่บ้านกันแล้วกันนะ โอเค ขอตั้งแป๊บหนึ่ง ก็นะคะมาเริ่มเลยค่ะ วันนี้นะคะก็ นอนดึกนะ ก็จะดูฮอร์โมนจบนะคะ ก็เราจะมา หาหมู่บ้านซะก่อน เอ้ย มาตัดต้นไม้ก่อนนะค่อยหาหมู่บ้านกันนะ ถ้าเกิดว่าอยากให้วาดรูปอะไรอ่ะ ก็บอกกันหน่อยนะ คือแบบ ชอบวาดรูปนะคะ ก็อยากวาดมากๆเลยแหละ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าจะวาดอะไร เดี๋ยวขอตัดต้นไม้ครบตามที่ต้องการก่อนนะ โอเคนะคะ เราก็ได้ยังไม่ตามที่ต้องการหรอกค่ะ แต่ว่า เรานะคะจะ มาขอ เอ้ย เราอะ เดินไป เดินไปเดินมาหาตัดไม้นะคะ ก็เจอวัวค่ะ ก็เลยจะมาฆ่า เพราะว่า จะเอาไว้กินนะ ที่เล่นน่ะ ก็อาจจะไม่พูดอะไรมากเท่าไหร่ ก็ฟัง ดูไปก่อนก็แล้วกันนะ ตอนนี้นะคะเราจะ เดินไปหาหมู่บ้าน เดินไปนะคะ เห็นอะไรก็ฆ่าให้หมดละค่ะ เพราะว่าเราจะได้ของ ขอฆ่าวัวนะคะ ก็จะได้ไปไหนเลย นะคะก็เราจะรีบฆ่าจริงๆเลย ก็เล่นแบบกากนะ นะคะ ตอนนี้เราก็มา สัก4ตัว ก็เราจะมาฆ่าวัวเลย แถวนั้นก็น่าจะมี พวกแบบชาวบ้านอะ หมู่บ้านนะคะ เราจะอัดแค่ 5 นาทีละมั้ง เราค่อยมาทำ EP 2 นะคะ เพราะว่ามัน เน็ตเรามันกากไง ก็เลยทำอะไรไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะ จะต้องอัพแบบระยะสั้นๆแล้วก็แล้วกัน ตัดทรายก่อน เอ้ย ไม่ใช่ตัด โอ้ย โอ้ ไปดีกว่า เดี๋ยวกลัวตกนะคะ ถ้าเกิดว่า เรา